สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ แถวบ้านด่านทองหลางนะครับทางหลังผมเป็นทางไปโคราชนะครับ ทางด่านตำบลตะโนดนะครับ โนนสูงโคราช เอ่อ วันนี้หยุด ปิด ปิดหยุดยาวห้าวันแรกนะครับก็ อืมรถเมล์ยังไม่ติดนะครับวิ่งสบายสบาย วิ่งสบายสบายนะครับ อันนี้ทางมาจากอีไม้ด้านหลังผมครับ นี่ก็ การจราจร สังเกตดูนี่มาจากกรุงเทพครับไปเนี่ยก็ยังยังไม่ติด วิ่งเรื่อยๆสบายๆนะครับ มันยังคนยังไม่ออกจากกรุงเทพมั้ง นะครับ วันนี้ฝนฟ้านะครับตกกลางคืนนะครับตั้งแต่เมื่อวานเย็นละ นะครับก็ ปล่อยๆเช้านี้ก็มีโปรยปลายทั่วไปโนนสูงครับทั้งประเทศไทยเนาะ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดู เอ่อครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตอนน้ำคงจะดีขึ้นเนาะฝนฟ้ามา โอเคครับรายงาน จากบ้านบริเวณบ้านด่านทองหลางนะครับ ก็จะมี สิ่งทำป้ายใหม่ขึ้นครับ ตอนนี้ทำป้ายใหม่เมื่อวานนี้สองวันก่อนก็เห็นแบบจราจรติดครับครับอ่ามาดูรีวิวถนน อ่ารถลานะครับฟ้าฝนนะครับวันนี้วันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็หลายคนคงไม่ตื่นนะห้าวัน อาจจะมีวันนั้นเดินการช่วงนี้ถ้าไปท่องเที่ยวที่ไหนก็เดินทางปลอดภัยนะครับฝนฟ้าตกครับครับสวัสดีครับ